ผม ก็ทักทายกันได้นะครับผม อืมหวานตา อืมอร่อย สวัสดียามเช้านะครับพี่น้องชาวเดียวครับเมื่อคืนนี้ฝนลินนะครับ นี่ฝนลินนะครับทำให้เดินลำบากนะครับผม ฝนลินก็ทำให้ สวัสดียามเช้านะครับพี่น้องชาวเดียวครับเมื่อคืนนี้ฝนลินนะครับ นี่ฝนลินนะครับทำให้เดินลำบากนะครับผม ฝนลินก็ทำให้ เต้นให้ดูนะครับตื้อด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 ื้อประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีครับผม คืนนี้เนาะ วันนี้ก็ ไม่มีเวลาเข้าไปดูกล้วยดูอะไรนะครับผม <laughs> มีกล้วยสุกบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกคนจะทำคลิปแบบประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับผม เข้าโรงงานก็ เข้าแปดโมงเลิกทุ่มสวัสดียามเช้านะครับพี่น้องชาวเดียวครับเมื่อคืนนี้ฝนลินนะครับ นี่ฝนลินนะครับทำให้เดินลำบากนะครับผม ฝนลินก็ทำให้ สวัสดียามเช้านะครับพี่น้องชาวเดียวครับเมื่อคืนนี้ฝนลินนะครับ นี่ฝนลินนะครับทำให้เดินลำบากนะครับผม ฝนลินก็ทำให้ กำลังใจนะครับดูท้องฟ้านะครับผม วันนี้จะตกไหมครับผมวันนี้ฝนจะตกให้ดูนะครับตื้อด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 ื้อประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีครับผม กำลังใจนะครับดูท้องฟ้านะครับผม วันนี้จะตกไหมครับผมวันนี้ฝนจะตกทุ่มครึ่งก็หมดแล้วนะครับไปไหนไม่ได้นะครับผม <laughs> ไปไหนไม่ได้นะก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่คอยมา ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผมสวัสดีกันเหมือนเดิมนะครับผม มาดูท้องฟ้าครับท้องฟ้าแจ่มใสไหมครับผม ท้องฟ้ายามเช้าแจ่มใสนะครับเพราะว่าฝนรินไม่เคยตกไม้นะครับผม เริ่มแดดจ้าแต่เช้าเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณน้องมากครับผม น้องหล่อก็จะทุ่มครึ่งก็หมดแล้วนะครับไปไหนไม่ได้นะครับผม <laughs> ไปไหนไม่ได้นะก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่คอยมา พวกเราไม่ค่อยสบายกันเนาะก็อย่าไปตากฝนตากอะไรนะครับผมวันนี้น้องเราก็จะเข้าบ้านหลังบ้านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อร่อยด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจกันยามเช้าก็ ตื่นเช้ามาก็สวัสดีกันเหมือนเดิมนะครับมาครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พามากินมะยมครับมะยมนะครับ จะได้อะไรเพิ่มวิตามินซีนะวิตามินซีแต่เช้ากำลังใจนะครับกำลังใจกันเนาะ น้องหล่อก็ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปนะครับผม ไปได้ทีละบ้านสองบ้านสามบ้าน <laughs> ผม ก็ทักทายกันได้นะครับผม อืมหวานตา อืมอร่อย ทุ่มครึ่งก็หมดแล้วนะครับไปไหนไม่ได้นะครับผม <laughs> ไปไหนไม่ได้นะก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่คอยมา ผมสวัสดีกันเหมือนเดิมนะครับผม มาดูท้องฟ้าครับท้องฟ้าแจ่มใสไหมครับผม ท้องฟ้ายามเช้าแจ่มใสนะเพราะว่าฝนรินเมื่อคืน <laughs> ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปอย่างนี้ครับ อ่ะ ถ้าได้ตั้งค่านะครับน้องหลอกก็จะ <laughs> นะครับผมว่าอยู่ในโรงงานก็ ค่อยๆตอดเข้าไปนะ <laughs> เยี่ยมชมหลังบ้านนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ไม้นะครับผม เริ่มแดดจ้าแต่เช้าเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณน้องมากครับผม น้องหลอกก็จะไปนะจ๊ะนะจ๊ะประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณน้องผมนะครับผม เป็นห่วงทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม กำลังใจนะครับกำลังใจกันเนาะ น้องหล่อก็ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปนะครับผม ไปได้ทีละบ้านสองบ้านสามบ้าน <laughs> กำลังใจนะครับตกท้องฟ้านะครับผม วันนี้จะตกไหมครับผมวันนี้ฝนจะตกคืนนี้เนาะ วันนี้ก็ ไม่มีเวลาเข้าไปดูกล้วยดูอะไรนะครับผม <laughs> มีกล้วยสุกบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนครับผมถ่ายมาย่อมกันด้วยกันนะจ๊ะนี่ครับ อืม หวาน หวานตา <laughs> ทุ่มครึ่งก็หมดแล้วนะครับไปไหนไม่ได้นะครับผม <laughs> ไปไหนไม่ได้นะก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่คอยมา อ้าว <laughs> ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปอย่างนี้ครับ อ่ะ ถ้าได้ตั้งค่านะครับน้องหลอกก็จะอ้าว <laughs> ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปอย่างนี้ครับ อ่ะ ถ้าได้ตั้งค่านะครับน้องหลอกก็จะตับเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ทักทายเกี่ยวข้อยกันกำลังใจนะครับตกท้องฟ้านะครับผม วันนี้จะตกไหมครับผมวันนี้ฝนจะตกขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผมนะครับผม เป็นห่วงทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมคืนนี้เนาะ วันนี้ก็ ไม่มีเวลาเข้าไปดูกล้วยดูอะไรนะครับผม <laughs> มีกล้วยสุกบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผม ก็ทักทายกันได้นะครับผม อืมหวานต่าง อืมอร่อย นะครับผมว่าอยู่ในโรงงานก็ ค่อยๆตอดเข้าไปนะ <laughs> เยี่ยมชมหลังบ้านนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปอย่างนี้ครับ อ่า ถ้าได้ตั้งค่านะครับน้องหลอกก็จะตับเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ทักทายเกี่ยวข้อยกันอร่อยด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจกันยามเช้าก็ ตื่นเช้ามาก็สวัสดีกันเหมือนเดิมนะครับจะทำคลิปแบบประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับผม เข้าโรงงานก็ เข้าแปดโมงเลิกทุ่มเก้า <laughs> ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปอย่างนี้ครับ อ่า ถ้าได้ตั้งค่านะครับน้องหลอกก็จะเต้นให้ดูนะครับตื้อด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 ื้อประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีครับผม มาครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พามากินมะยมครับมะยมนะครับ จะได้อะไรเพิ่มวิตามินซีนะวิตามินซีแต่เช้าสวัสดียามเช้านะครับพี่น้องชาวเดียวครับเมื่อคืนนี้ฝนลินนะครับ นี่ฝนลินนะครับทำให้เดินลำบากนะครับผม ฝนลินก็ทำให้ ผมสวัสดีกันเหมือนเดิมนะครับผม มาดูท้องฟ้าครับท้องฟ้าแจ่มใสไหมครับผม ท้องฟ้ายามเช้าแจ่มใสนะครับเพราะว่าฝนลินเมื่อคืนเล่นให้ดูนะครับตื้อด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 ื้อประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีครับผม กำลังใจนะครับกำลังใจกันเนาะ น้องหล่อก็ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปนะครับผม ไปได้ทีละบ้านสองบ้านสามบ้าน <laughs> ผมสวัสดีกันเหมือนเดิมนะครับผม มาดูท้องฟ้าครับท้องฟ้าแจ่มใสไหมครับผม ท้องฟ้ายามเช้าแจ่มใสนะครับเพราะว่าฝนลินเมื่อคืนขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ ทานมะยมแต่เช้าแล้วนะครับผมชุ่มคอชุ่มคอนะ <laughs> มากินมะยมนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับดอกไม้นะครับผม เริ่มแดดจ้าแต่เช้าเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม น้องหล่อดอกไม้นะครับผม เริ่มแดดจ้าแต่เช้าเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม น้องหล่อมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พามากินมะยมครับมะยมนะครับ จะได้อะไรเพิ่มวิตามินซีนะวิตามินซีแต่เช้าสวัสดียามเช้านะครับพี่น้องชาวเดียวครับเมื่อคืนนี้ฝนลินนะครับ นี่ฝนลินนะครับทำให้เดินลำบากนะครับผม ฝนลินก็ทำให้ มาครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พามากินมะยมครับมะยมนะครับ จะได้อะไรเพิ่มวิตามินซีนะวิตามินซีแต่เช้าเล่นให้ดูนะครับตื้อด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 ื้อประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีครับผม เลยนะครับผม ช่วงเย็นก็จะได้ให้กำลังใจเพื่อนประมาณนี้นะครับผมถ้าอยู่ใน โรงงานครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็มุดเครื่องทั้งวันเลยครับไม่มีเวลาจับตัวสั่นนี้เนาะ วันนี้ก็ ไม่มีเวลาเข้าไปดูกล้วยดูอะไรนะครับผม <laughs> มีกล้วยสุกบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผมสนับสนุนน้องหล่อนะครับช่วยผลักดันให้น้องหล่อนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับอร่อยด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจกันยามเช้าก็ ตื่นเช้ามาก็สวัสดีกันเหมือนเดิมนะ